รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลและรายการพลังงานวันนี้นะคะทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันอาทิตย์ค่ะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะเรามีความเคลื่อนไหวนะคะในแวดวงพลังงานที่น่าสนใจหลายเรื่องไปติดตามชมกันเลยค่ะ มาเริ่มต้นกันด้วยข่าวของไทยออยล์นะคะกางแผนโครงการส่งพลังงานสร้างพลังใจช่วยเหลือคนไทยฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะเพื่อสนับสนุนการกระจายและการเข้าถึงวัคซีนอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ไทยออยล์ได้ดำเนินโครงการส่งพลังงานสร้างพลังใจช่วยคนไทยฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการสนับสนุนน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงเคมีภัณฑ์เพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคมูลค่าการสนับสนุนรวมกว่า แปดล้านห้าแสนบาท คุณวิรัตเอื้อนฤมิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนกล่าวว่าไทยออยล์ตระหนักถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนให้เกิดการกระจายและเข้าถึงวัคซีนได้อย่างมีประสิทธิภาพจึงเป็นที่มาของโครงการส่งพลังงานสร้างพลังใจตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากว่าหนึ่งปีตั้งแต่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกแรกจนถึงปัจจุบันไทยออยล์มีความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือสังคมผ่านโครงการต่างๆมาโดยตลอดอาทิส่งมอบเครื่องออกซิเจน high flow หน้ากากป้องกันใบหน้า face shield ชุด พี พี อี เจลแอลกอฮอล์ถุงกำลังใจให้กับโรงพยาบาลและชุมชนรอบๆโรงกลั่นพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่จำเป็นรวมมูลค่าการสนับสนุนเกือบ สามสิบ ล้านบาทและยังคงมุ่งมั่นสนับสนุนต่อไปโดยหวังว่าจะเป็นหนึ่งพลังใจให้คนไทยก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ
ท่านผู้ชมคะการช่วยเหลือสังคมและส่วนรวมนะคะคนไทยมีน้ำใจให้กันเสมอค่ะ จี ซี ยืนยันนะคะโครงการล้านความห่วงใยมอบชุดกระเราให้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเตือนภัยทุกหน่วยงานนะคะว่าให้ระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพค่ะเพราะว่ามีการแอบอ้างและก็เรียกเก็บเงินด้วยนะคะ
เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ จี ซี ยืนยันโครงการล้านความห่วงใยเพิ่มพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนโดยการส่งมอบชุดกาวกันน้ำเพื่อสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์และผู้เสียสละด่านหน้าร่วมป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า บริการส่งมอบฟรีทั้งชุดกาวและการขนส่งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ จี ซี ได้แจ้งว่าการดำเนินงานโครงการล้านความห่วงใยเพิ่มพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนที่ จี ซี ได้ดำเนินการส่งมอบชุดกาวกันน้ำตั้งเป้าหมายรวม สอง ล้านชุดให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และผู้เสียสละด่านหน้าเพื่อสนับสนุนให้กับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อมีส่วนร่วมในการปฏิบัติหน้าที่ในการต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า ของไทยนั้นล่าสุดพบว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพไปแอบอ้างโครงการเพื่อหลอกลวงขอเก็บเงินค่าเสื้อกาวและค่าจัดส่งซึ่ง จี ซี ขอยืนยันว่าการดำเนินโครงการดังกล่าวไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทั้งเรื่องของการส่งมอบชุดกาวและค่าจัดส่งดังนั้นหน่วยงานใดหากได้รับการติดต่อเรียกร้องค่าบริการให้โอนเงินสามารถดำเนินการได้ตามกฎหมายและแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ได้ทันทีค่ะ
ยังอยู่กันที่ความช่วยเหลือของ จี ซี นะคะ ขอเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการสนับสนุนอุปกรณ์เพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่เกาะเสม็ดนะคะ ให้ปลอดภัยพร้อมรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่แรกของไทยค่ะ
จี ซี ร่วมสนับสนุนชุดคลุมปฏิบัติการ Coverall และชุดกาวกันน้ำ พี อี กาว เพื่อป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ในการลงพื้นที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง โดยมีคุณสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคุณชานะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นผู้รับมอบ และเป็นประธานในพิธีเปิด การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่เกาะเสม็ดจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย รายนอกจากนี้ จี ซี ยังได้สนับสนุนเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือ และสนับสนุนเสื้อ Upcycling สำหรับอสม.บ้านเพ และอสม.เกาะเสม็ดที่ปฏิบัติงานในพื้นที่อีกด้วย จี ซี ยังคงสนับสนุนการเพิ่มพื้นที่ปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้เสียสละด่านหน้าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภายใต้โครงการล้านความห่วงใยเพิ่มพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกคนอยู่อย่างต่อเนื่องโดยสามารถแจ้งความประสงค์ในการขอรับการสนับสนุนขอรับชุดกาวกันน้ำ พี อี กาวฟรี ได้ที่ลิงก์ที่กำลังขึ้นอยู่นี้เท่านั้น โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ไปที่ข่าวของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะเชิญชวนคนไทยฉีดวัคซีนปลอดภัยนะคะทำตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะก็คือให้ดื่มน้ำมากๆนะคะนอกจากนี้ค่ะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะยังขอมอบน้ำดื่มน้ำใจกฟผ.นะคะให้กับประชาชนณจุดฉีดวัคซีนทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
คุณบุญญนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่ากฟผ.ได้ร่วมกู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ทุกวิถีทางมาโดยตลอด ขณะนี้รัฐบาลกำหนดให้ประชาชนฉีดวัคซีนโดยเร็วและครอบคลุมมากที่สุด โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศ และเร่งควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนการเข้ารับวัคซีนดังนี้ ควรพักผ่อนให้เพียงพอหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ ชา กาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน สอง วันก่อนและหลังฉีดวัคซีน งดการออกกำลังกายหนัก รวมถึงวันที่ฉีดควรดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อย ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ซีซี กฟผ.เล็งเห็นถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้ระดมส่งมอบน้ำดื่ม น้ำใจกฟผ.ให้แก่พื้นที่ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โรงพยาบาล และโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศ ในเบื้องต้นกฟผ.ดำเนินการมอบน้ำดื่มให้แก่จุดฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด อาทิ บริษัท เอส ซี จี บางซื่อ และสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส กว่า หนึ่งแสน ขวด นับตั้งแต่เริ่มมีสถานการณ์โควิดระบาด กฟผ.ได้จัดสรรน้ำดื่ม แจกจ่ายไปแล้ว ร่วม หนึ่ง ล้านขวด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเคียงข้างคนไทย ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน นอกจากนั้นยังได้สนับสนุนการติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ พร้อมอุปกรณ์กว่า ห้าสิบ เครื่อง รวมทั้งสนับสนุนผู้ปฏิบัติงานร่วม เป็นจิตอาสาในหน่วยฉีดวัคซีน อาทิ เดอะมอลล์งามวงวาน เซ็นทรัลพลาซ่า เวสเกต วัดไซใหญ่ เป็นต้นค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
ท่านผู้ชมครับไปที่ข่าวของ ECGO Group นะคะสนับสนุนศูนย์บริการฉีดวัคซีน เค ยู สู้โควิด สิบเก้า ให้หมู่คนไทยในประเทศค่ะ
บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ ECGO Group ร่วมใจเคียงข้างคนไทยฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า บริจาคเงิน ห้าแสน บาทสนับสนุนศูนย์บริการฉีดวัคซีน เค ยู สู้โควิด สิบเก้า คุณจารุวรรณเรืองสวัสดิพงศ์ประธานกรรมการอิสระและประธานกรรมการตรวจสอบ ECGO Group และดอกเตอร์กัมปนาทบำรุงกิจ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานปฏิบัติการ ECGO Group เป็นผู้แทนบริษัทมอบเงินสนับสนุนแก่ดอกเตอร์จงรักวัชรินทร์รัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และคุณโสภาวรรณมงคล
ธรรมกุล
นายกสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ณ อาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพ ดร.กัมปนาทบำรุงกิจ กล่าวว่า ECGO Group ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์บริการฉีดวัคซีน เค ยู สู้โควิด สิบเก้า ซึ่งนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอก สาม ECGO Group สนับสนุนทุนทรัพย์ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด โดยดำเนินการร่วมกับกลุ่มกฟผ.ได้แก่ กฟผ.บริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชน และบริษัทกฟผ.อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด รวม สิบห้า ล้านบาท และบริจาคในนาม ECGO Group ให้แก่โรงพยาบาลในภูมิภาคต่างๆ จำนวน สาม ล้านบาท รวมเป็นมูลค่า สิบแปด ล้านบาท ทั้งนี้ ECGO Group ยังมีแผนบริจาค และให้ความช่วยเหลือหน่วยงานต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาสถานการณ์ และยับยั้งการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่ข่าวของ ECGO Group นะปิดดีลซื้อหุ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Linden Cogen นะคะซึ่งเป็นหุ้นของโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในสหรัฐอเมริกาค่ะ
บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ ECGO Group ประกาศความสำเร็จในการซื้อหุ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เสร็จสมบูรณ์ในบริษัท Linden Topco ผู้ดำเนินธุรกิจโรงไฟฟ้าโคเจเนเรชั่น Linden Cogen ซึ่งใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิง กำลังการผลิต เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมกะวัตต์ ตั้งอยู่ที่เมืองลินเดน รัฐนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา คุณเทพรัตน์เทพพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ ECGO Group เปิดเผยว่าบริษัท ECGO Linden ทู แอล แอล ซี ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ EGCO ถือหุ้นทั้งหมด ได้ดำเนินการซื้อหุ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท Linden Topco จากบริษัท เอ อี ไอ เอฟ Linden เอส พี วี แอล แอล ซี และบริษัท High Star Capital จี พี โฟร์ แอล พี แล้วเสร็จสมบูรณ์ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงไฟฟ้า Linden Cogen ประกอบด้วย โรงไฟฟ้า Linden หน่วยที่ หนึ่งถึงห้า กำลังการผลิตรวม แปดร้อย เมกะวัตต์ และโรงไฟฟ้าลินเดนหน่วยที่ หก กำลังการผลิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมกะวัตต์ เป็นตลาดไฟฟ้าสองแห่งที่มีความต้องการไฟฟ้า และกำลังไฟฟ้าสำรองสูงที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะเดียวกันโรงไฟฟ้าลินเดนโคเจนยังขายไอน้ำและไฟฟ้าภายใต้สัญญาระยะยาวให้แก่โรงกลั่นน้ำมันเบเวที่ตั้งอยู่บริเวณเดียวกัน โดยโรงกลั่นเป็นผู้รับซื้อรายใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถืออยู่ในอันดับที่น่าลงทุนภายใต้การดำเนินงานของบริษัท Phillips หกหก นอกจากนี้โรงไฟฟ้าลินเดนโคเจนยังมีความได้เปรียบในด้านการจัดหาเชื้อเพลิง เนื่องจากตั้งอยู่ในเมืองลินเดนรัฐนิวเจอร์ซีย์ซึ่งเป็นบริเวณที่สามารถเข้าถึงแหล่งก๊าซธรรมชาติได้หลายแห่ง คุณเทพรัตน์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าความสำเร็จในการซื้อหุ้นรายการนี้เป็นก้าวสำคัญของ ECGO Group ในการเปิดประตูสู่ตลาดสหรัฐอเมริกาที่จะเพิ่มโอกาสการลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนและโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติในอนาคต ในขณะเดียวกันโรงไฟฟ้าลินเดนโคเจนทำให้กำลังการผลิตไฟฟ้าตามสัดส่วนการถือหุ้นในพอร์ตโฟลิโอของ ECGO Group เพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบสอง เมกะวัตต์ จากเป้าหมายที่คาดว่าจะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน เมกะวัตต์ในปีนี้ ซึ่งในปัจจุบันยังมีโครงการที่อยู่ในระหว่างการเจรจาอีก สองถึงสาม โครงการค่ะ
ท่านผู้ชมครับไปที่ข่าวของบริษัทผลิตไฟฟ้าลาวนะคะหรือว่า อี ดี แอล Gen ค่ะเตรียมออกหุ้นกู้นะคะอายุ สาม ปีค่ะชูอัตราดอกเบี้ยคงที่ ห้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะวงเงินเกิน หกพัน ล้านบาทค่ะเตรียมเปิดให้จองซื้อนะคะวันที่ ห้าถึงเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะซึ่ง Trit Rating นะคะจัดอันดับความน่าเชื่อถือหุ้นกู้และผู้ออกหุ้นกู้ บี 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 ลบนะคะแนวโน้มอันดับเครดิต Negative ค่ะ
บริษัทผลิตไฟฟ้าลาวมหาชนหรือ อี ดี แอล Gen ผู้นำการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าพลังงานสะอาดรายใหญ่ของสปป.ลาว ออกหุ้นกู้ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ วงเงินรวมไม่เกิน หกพัน ล้านบาท อายุหุ้นกู้ สาม ปี ชูอัตราดอกเบี้ยคงที่ ห้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี กำหนดชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เตรียมเสนอขายวันที่ ห้า หก เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมี Twin Pines Group ที่ปรึกษาบริษัทชั้นนำในการระดมทุนกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม บี ที และเป็นที่ปรึกษาในการออกและเสนอขายหุ้นกู้ในครั้งนี้ พร้อมเผย Tris Rating จัดอันดับความน่าเชื่อถือหุ้นกู้ และผู้ออกหุ้นกู้อยู่ที่ บี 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 ลบ และแนวโน้มอันดับเครดิตในระดับ Negative สะท้อนถึงศักยภาพการดำเนินธุรกิจของ อี ดี แอล Gen ที่เป็นผู้นำพลังงานสะอาดในภูมิภาคอาเซียน และโอกาสการเติบโตจากแผนขยายกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้งเพิ่มเป็น สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เมกะวัตต์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คุณดวงศรีภารายก กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทผลิตไฟฟ้าลาวมหาชน หรือ อี ดี แอล Gen เปิดเผยว่าจากนโยบายการดำเนินธุรกิจที่มุ่งสู่ผู้นำการผลิตไฟฟ้าที่มั่นคง เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของสปป.ลาว โดยนำประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาด เพื่อพัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำ ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาดและยั่งยืน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอดรับกับกระแส Green Energy ทั้งนี้ชุดหุ้นกู้ดังกล่าว จะเสนอขายให้แก่นักลงทุนสถาบัน และนักลงทุนรายใหญ่ ที่ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท จองขั้นต่ำ หนึ่งร้อย หน่วย การเสนอขายครั้งนี้กำหนดให้นักลงทุนชำระค่าจองซื้อในวันที่ ห้า หก และ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลเพิ่มเติมติดตามอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลังงานวันนี้ ดอท คอม
ท่านผู้ชมคะเรามีข่าวที่น่ายินดีของบ้านปูนะคะเข้าครอบครองโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ในประเทศออสเตรเลียพร้อมกันถึงสองแห่งนะคะต่อยอดกลยุทธ์ Greener and Smarter ค่ะในประเทศที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์ด้วยนะคะ
คุณสมฤดีชัยมงคล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนกล่าวว่า บ้านปูยังคงเดินหน้าลงทุนในธุรกิจพลังงานที่หลากหลาย และครอบคลุมทั้งห่วงโซ่ธุรกิจ สอดคล้องกับกลยุทธ์ Greener and Smarter สำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ บ้านปูได้เข้าซื้อกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์แล้วในประเทศออสเตรเลียสองแห่งจากบริษัท New Energy Solar จำกัดโดยมีมูลค่าการลงทุน เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญออสเตรเลีย หรือเทียบเท่า สองพันสามร้อยสามสิบสอง ล้านบาท โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งสองแห่ง มีกำลังการผลิตรวม หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดแปด เมกะวัตต์ ประกอบด้วยโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ บี เอส เอฟ กำลังการผลิต หนึ่งร้อยสิบจุดเก้า เมกะวัตต์ เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ในเดือนมิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง และโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เอ็ม เอส เอฟ กำลังการผลิต ห้าสิบห้าจุดเก้า เมกะวัตต์ เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงไฟฟ้าทั้งสองแห่งใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยจากผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ระดับ Tier วัน รวมถึงมีระบบหมุนตามแสงอาทิตย์ ส่งผลให้มีอัตราความสามารถในการผลิตเฉลี่ยในระดับที่ดี รวมทั้งตั้งอยู่ในบริเวณที่มีค่าการสูญเสียไฟฟ้าในระดับที่คงที่ เนื่องจากมีความพร้อมในระบบสาธารณูปโภค นอกจากนี้รัฐนิวเซาท์เวลส์ยังมีปริมาณความต้องการและการเติบโตของการใช้ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโรงไฟฟ้าทั้งสองแห่งจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบสายส่งของประเทศ ผ่านตลาดซื้อขายไฟฟ้าแห่งชาติตามสัญญาการซื้อขายไฟฟ้าระยะยาว โดยผู้รับซื้อไฟฟ้าจากโครงการทั้งสองแห่งมีอันดับความน่าเชื่อถืออยู่ในกลุ่มน่าลงทุน ส่งผลถึงกระแสเงินสดที่บริษัทจะได้รับอย่างมั่นคงในระยะยาว
นอกจากนี้รัฐนิวเซาท์เวลส์มีนโยบายที่ชัดเจนในการสนับสนุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ทั้งพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ ข้อมูลเพิ่มเติมติดตามอ่านได้ที่เว็บไซต์พลังงานวันนี้ ดอท คอม
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันที่ข่าวของบ้านปู Next นะคะเชิญชวนตรวจสุขภาพในการใช้พลังงานในกิจการค่ะด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์มที่แม่นยำนะคะพร้อมแนะวิธีการลดการใช้ไฟฟ้าได้จริงสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโปรโมชั่นพิเศษค่ะยิ่งใช้นานยิ่งคุ้มค่าปีที่สองนะคะจ่ายเพียงครึ่งเดียวด่วนมีจำนวนจำกัดค่ะ
บ้านปูเน็กซ์เปิดตัวให้บริการใหม่ Solution ฉลาดวิเคราะห์ Smart Data Analytics ที่ช่วยตรวจสุขภาพการใช้พลังงานด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์มที่แม่นยำ พร้อมเสนอมาตรการที่ประหยัดพลังงาน โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการพลังงาน เดินหน้าพัฒนาบริการที่ตอบโจทย์เทรนด์การใช้พลังงานวิถีใหม่ แนะนำวิธีช่วยประหยัดพลังงาน และสร้างการเติบโตให้ธุรกิจอย่างยั่งยืน เปิดตัวบริการตรวจติดตามวิเคราะห์ และให้คำปรึกษาด้านการใช้พลังงานครบวงจรอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งบ้านปูเน็กซ์จัด สอง แพ็กเกจรายปีได้แก่ Smart Light สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเห็นภาพรวมการใช้พลังงานภายในกิจการ Smart Plus สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการติดตามและวิเคราะห์การใช้พลังงานเชิงลึก เหมาะกับกิจการประเภทโรงงานและอาคารควบคุมที่ต้องจัดทำรายงานการจัดการพลังงานเป็นประจำ ข้อมูลเพิ่มเติมติดตามอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลังงานวันนี้ ดอท คอม
ท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับบ้านปูนะคะเพิ่งได้เปิดตัวบอร์ดเกมนะคะธีมความยั่งยืนด้านพลังงานค่ะในรูปแบบออนไลน์นะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนรุ่นใหม่ค่ะมาเรียนรู้แล้วก็สนุกไปกับเกม Recharge ค่ะ
บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนเปิดตัวบอร์ดเกม Recharge รูปแบบออนไลน์ในหัวข้อความยั่งยืนด้านพลังงานจากโครงการ Energy on Board by บ้านปู B Spot Thailand ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยบ้านปูได้ร่วมมือกับทีมงาน Board Game Night รายการ cast บอร์ดเกมที่มีผู้ชมสูงที่สุดในประเทศไทย คุณรัฐพลสุขันธีผู้อำนวยการสายสื่อสารองค์กรบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนกล่าวว่าบ้านปูในฐานะบริษัทที่มุ่งมั่นพัฒนาพลังงานอย่างยั่งยืนโดยคำนึงถึงด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและการกำกับดูแลกิจการได้จัดโครงการ Energy on Board by บ้านปู B Spot Thailand ขึ้นซึ่งเกม Recharge ของทีมน้องเป็ด The Cat สามารถถ่ายทอดประเด็นความยั่งยืนด้านพลังงานซึ่งประกอบด้วยสามหัวใจหลักคือมีราคาที่สมเหตุสมผลจับต้องได้มีความต่อเนื่องในการส่งมอบพลังงานและมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมออกมาในรูปแบบของบอร์ดเกมที่สนุกสนานได้อย่างลงตัวช่วยให้การเรียนรู้เรื่องพลังงานที่หลายคนอาจจะมองว่าจับต้องยากให้เข้าใจง่ายและน่าสนใจยิ่งขึ้นทางโครงการจึงได้นำเกมมาต่อยอดพัฒนาเป็นรูปแบบบอร์ดเกมกล่องและบอร์ดเกมออนไลน์เพื่อให้การเรียนรู้และการมีปฏิสัมพันธ์กันไม่สะดุดหยุดชะงักผู้ที่สนใจสามารถเล่นบอร์ดเกม Recharge ในรูปแบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เทเบิลโทเปีย ดอท คอม สแลชเกม สแลช รีชาร์จ ค่ะ
ท่านผู้ชมคะเรามีข่าวของ เอ แอล ที นะคะเปิดแผนเชิงรุกธุรกิจนะคะขายติดตั้งลงทุน solar rooftop ค่ะชี้ช่วยภาครัฐนะคะโรงการขนาดกลางลดต้นทุนค่าใช้ไฟฟ้าค่ะ
คุณปริยาพันธ์ภูวกุลรองกรรมการผู้อำนวยการบริษัท เอ แอล ที Telecom จำกัดมหาชน เอ แอล ที เปิดเผยถึงแนวทางการดำเนินงานของบริษัทในปีนี้ว่าจะหันมารุกธุรกิจการให้บริการจัดจำหน่ายและติดตั้งแผงโซล่าบนหลังคาหรือโซล่ารูฟท็อปให้กับภาครัฐและผู้ประกอบการโรงงานขนาดกลางโดยใช้มิเตอร์อัจฉริยะระบบไมโครกริดแนวคิด Smart Energy ถือเป็นส่วนสำคัญของเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City การให้บริการดังกล่าวเป็นความร่วมมือของสามบริษัทในเครือได้แก่บริษัท Innova Telecommunication จำกัดบริษัท Group Tech Solution จำกัดและ เอ แอล ที เอ แอล ที จะเป็นผู้ลงทุนในอุปกรณ์การติดตั้งรวมถึงดูแลรักษาระบบให้ทั้งหมดซึ่งผู้ประกอบการจ่ายค่าไฟฟ้าที่ผลิตจากแผงโซล่ารายเดือนตามระยะสัญญา สิบห้า ปีโดยอัตราค่าไฟฟ้าจะลดลงกว่า สิบห้า เปอร์เซ็นต์ และมั่นใจได้ว่าอำนาจในการผลิตไฟฟ้าที่ใช้งานเป็นของตัวเอง อีกทั้งยังเป็นพลังงานสะอาดและดีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ท่านผู้ชมคะในสถานการณ์โควิดเช่นนี้นะคะพวกเรายังคงต้องระมัดระวังตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วยเพื่อความปลอดภัยในสุขภาพของทุกๆท่านนะคะและท่านผู้ชมทุกๆท่านสามารถติดตามชมรายการพลังงานวันนี้ย้อนหลังได้ค่ะผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท พลังงานวันนี้ ดอท คอม นะหรือว่า Facebook หรือว่า YouTube พลังงานวันนี้ซึ่งเราจะขึ้นหน้าจอให้นะคะแล้วก็อาทิตย์หน้านะคะท่านผู้ชมคะเราก็มีข่าวคราวในแวดวงพลังงานที่น่าสนใจมาฝากกันแน่นอนติดตามชมกันได้นะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองนะคะกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ